สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับน้องเบนครับ
ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอัยการลูกทุ่งมุ่งคลายทุกข์ครับ รายการดีๆที่จะมาตอบโจทย์คุณผู้ชมนะฮะแก้ไขปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆนะฮะแล้วก็แน่นอนครับว่าจะมีท่านอัยการสมนึกทอแสงทองนะครับมาเป็นผู้ไขปัญหาในข้อกฎหมายต่างๆ ที่คุณผู้ชมสงสัยนะครับรวมไปถึง สอง ชั่วโมงเต็มๆวันนี้ครับเราก็ยังมีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยกันเต็มๆเลยนะครับผมอ่าวันนี้เช่นเคยนะฮะช่องทางการติดต่อของเราครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีปัญหาอยากส่งเข้ามาปรึกษาท่านอัยการนะครับก็สามารถส่งเข้ามาได้ครับ
ครับ ครับ
เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ ที ที ส่งข้อความหรือคำถามครับมาที่ สี่หกสี่ สองสองหกหก ครับหรือว่าจะเป็นทางอีเมลก็ได้นะครับนั่นก็คืออัยการ thaithai แอท จีเมล ดอท คอม แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่สำคัญของเราครับนั่นก็คือทาง Facebook Fanpage ของรายการนั่นเองนะครับอัยการลูกทุ่งมุ่งคลายทุกข์ครับก็เข้าไปที่ช่อง Search แล้วก็พิมพ์คำนี้เลยนะฮะเข้าไปเนี่ยเจอแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายครับเราก็จะเปิดโฟนอินอย่างเช่นเคยครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ สี่ แปด สาม อีกหนึ่งหมายเลขคือ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ เก้า แปด สาม ครับผมอ่ะเดี๋ยวนี้ถามท่านอัยการเลยแล้วกันนะครับว่าเนื้อหาที่สำคัญที่นำมาฝากคุณผู้ชมมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับน้องเบนครับวันนี้เราก็มีเอ่ออยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมคลิปอันหนึ่งนะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆนี้เองนะครับก็คือกรณีที่มีวัยรุ่นนะครับขับจักรยานยนต์นะครับแล้วก็เอาก้อนหินเนี่ย
ครับ ครับ
มาขว้างใส่รถรู้สึกจะเป็นฝรั่งด้วยนะครับเป็นต่างชาติ
อื ม
แล้วก็ในรถนั้นมีเด็กอยู่ด้วย
ครับ
นะครับซึ่งก็น่าสงสารมากแล้วก็เป็นที่แชร์กันสนั่นมากในแวดวงของโซเชียลนะครับ
ครับ
ก็อยากจะให้มาดูประเด็นข้อกฎหมายน้องเบนว่าการที่กระทำอย่างนี้เนี่ยนะครับวัยรุ่นที่เอาก้อนหินไปปาใส่กระจกรถเขาเนี่ยมันมีความผิดอย่างไรบ้างแล้วก็มีอัตราโทษอย่างไงนะครับวันนี้ก็จะได้มาคุยกันนะครับอืม
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่แชร์ออกไปแล้วสร้างความฮือฮาได้มากพอสมควรเลยแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ
แล้วก็แน่นอนครับว่าประเด็นร้อนวันนี้ของเรานะครับนั่นก็คือในเรื่องของอารมณ์นั่นหมายถึงอารมณ์ร้อนอย่างวัยรุ่นพวกนี้
ครับใช่ครับ
นะฮะ กับภาพลักษณ์ของประเทศที่เสียหายจากการกระทำเหล่านี้นะฮะประเด็นร้อนของเราวันนี้คือเรื่องนี้นะครับแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยสามารถร่วมพูดคุยกับเราได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับนอกจากครับน้องน้องเบนครับเรานอกจากประเด็นสำคัญแล้วเราวันนี้ยังมีโฟนอินของ
รวมไปถึงครับ ครับผม
ท่านอัยการเรวัตสุขสิรินะครับซึ่งท่านเป็นอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางช่วยเหลือประชาชนนะครับและก็การบังคับคดีจังหวัดพิจิตร
ครับ
นะครับจะมาให้ข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ชมก็คือว่าเมื่อท่านเกิดประเด็นข้อสงสัยหรือเกิดปัญหาทางกฎหมายไม่รู้จะหันไปหาใครเนี่ยนะครับ ท่านจะดำเนินการยังไงบ้างแล้วก็ท่านท่านอัยการเรวัตเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของสำนักงานอัยการที่จะมากล่าวนะครับหมายถึงว่าท่านผู้ชมอยู่จังหวัดไหนก็คือใช้รูปแบบนี้อันเดียวกันเหมือนกัน
ครับท่าน
เพื่อที่จะคลายข้อสงสัยแล้วก็คลายทุกข์ไปได้กับน้องน้องเบนครับ
ครับโอ้โหอันนี้น่าสนใจมากเลยนะฮะอยู่ในเบรกถัดไป
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะฮะก็มีตอบ เอส เอ็ม เอส ทางบ้านเช่นเคยนะฮะรวมไปถึงเปิดสายโฟนอินจากทางบ้านด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าช่วงท้ายมีเวลาเหลือนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดสายให้โฟนอินต่อตรงจากทางบ้านเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าในช่วงแรกนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูคลิปที่ว่านะฮะที่เกิดว่าแชร์กันในสังคมออนไลน์เนี่ยแล้วก็เป็นที่ฮือฮาพอสมควรนะครับในเรื่องของสองโจภูเก็ตฉุนถูกบีบแตรนะครับแล้วก็หยิบก้อนหินเนี่ยปาใส่นักท่องเที่ยวชาวสวีเดน
ครับครับ ครับ
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยที่เขาแชร์กันนะฮะมีเนื้อหาอย่างไรนะฮะแล้วก็การกระทำของสองโจเหล่านี้เนี่ยเขาทำกันยังไงปาหินยังไงและเพราะอะไรนะครับอ่ะไปติดตามชมกันครับ
ครับ
ก็เหตุเกิดนะครับก็ในกรณีที่โลกออนไลน์เนี่ยมีการแชร์รูปภาพจากคุณมินเดอะคิงนะครับแล้วก็เป็นภาพของชายวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อนะครับสีขาวทะเบียนหมวดนำหน้าไม่ชัดเจนแต่ว่าตัวเลขนี้เป็นเจ็ดสามเก้าภูเก็ตเป็นภาพที่ ชายวัยรุ่นคนขับรถจักรยานยนต์นะครับซึ่งในมือขวาเนี่ยก็ถือก้อนหินทำท่าทางกำลังจะปาใส่ ส่วนคนซ้อนท้ายนะครับก็สวมแว่นตากันแดด แล้วก็คนที่ลง คลิปนี้นะฮะในสื่อออนไลน์เนี่ยก็ระบุข้อความว่าแชร์ให้หน่อยแก๊งปาหิน เหตุเกิดที่สี่แยกไฟแดงตำบลกำมะลาอำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ตอ๋อภาคใต้ของเรานะครับ
ครับ
โอ้โหก็มีชาวต่างชาติทั้งไปเที่ยวแล้วก็ไปอยู่เนี่ยเยอะทีเดียวครับที่ภูเก็ต
อืม
มีวัยรุ่นขับจักรยานยนต์ด้วยความเร็วบีบแตรใส่และได้ปาก้อนหินใส่รถยนต์สามครั้งในรถเนี่ยมีเด็กทารกนั่งไปด้วยเลยไม่สามารถจอดได้ผมขับหนีมาได้แล้วคนข้างๆได้ถ่ายรูปไว้ทะเบียนเจ็ดสามเก้าภูเก็ตนะครับ นี่นะครับไปดูในเนื้อหาของคลิปกัน
อืม
ก็เสียงชัดเจนนะครับว่ามีการปาใส่กันเกิดขึ้น
ครับปาใส่แต่โชคดีหน่อยที่ว่ากระจกไม่แตกนะครับ
ครับ
มีแต่เสียงดัง อันนี้ก็อ่านี่แหละครับที่มีการจับภาพไว้ได้เป็นวัยรุ่น สองคนใส่แว่นตาดำนะครับ ซึ่ง ลักษณะหน้าตาก็ชัดเจนอย่างนี้นะครับเข้าใจว่าอ่านี่คือตอนที่กำลังยก
ครับ โอ้โหชัดเจน
ก้อนหินนะครับคนข้างหลัง ยกก้อนหินขึ้นจะปาแล้วก็
ทะเบียน
ทะเบียนอ่าเจ็ดสามเก้าตัวท้ายอ่าด้านตัวเลขนะครับ อันนี้ก็ สามารถที่จะจับภาพไว้ได้
ก็หมวดน้ำหน้าอาจจะมองไม่ชัดนิดหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นขอไข่ยอยักษ์ทอทหารนะครับ
ครับ ครับครับอ่านี่ดูดูอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็ไม่ชัดเจนมาก
ครับ เนี่ยวัยรุ่นนะครับจะเห็นว่า ขับมอเตอร์ไซค์ ทาง รถเก๋งคันนี้ก็สามารถถ่าย ถ่ายไว้ได้เพราะเห็นว่ามันผิดปกตินะครับ ก็ พอเข้ามาใกล้ก็ หยิบก้อนหินขึ้นมาปานะครับสองครั้งด้วยกันนะครับเท่าที่เห็นเนี่ย พอเลยไปแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ในรถก็จะมีเด็กทารกอยู่นะครับซึ่งเป็นลูกของทางฝรั่งคนนี้เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับนั่งมาด้วย
ก็ที่จริงจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กำมะลานะครับอำเภอกระทู้เนี่ยก็กล่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้น นะฮะแล้วก็ได้รับแจ้งจากผู้เสียหายซึ่งเป็นชาวต่างชาติทราบชื่อทีหลังเนี่ยก็คือคุณโจนัสแดเนียลนะครับหรือว่านายแดเนียลอายุสามสิบหกปีซึ่งเป็นชาวสวีเดนด้วย ก็ผู้เกิดเหตุนะครับก็ได้ขับรถ เชฟโรเลตสีดำนะครับ แล้วก็ได้โดนนี่แหละครับวัยรุ่นสองคนอย่างที่เราเห็นในภาพนี้เลยครับนี่ครับ
อืม
ก็ที่จริงอาจจะมีประเด็นกันมาก่อนนิดหนึ่งก็คือในเรื่องของว่าคุณแดเนียลเนี่ยขับรถแล้วก็ไปบีบแตร
ครับ
ใส่ สองหนุ่ม คนนี้นะฮะสองคนนี้แล้วก็อาจจะเกิดการไม่พอใจกันแต่ว่าอันนี้ถามท่านนิดหนึ่งคือ
ครับ ครับ
อย่างถ้าภาพจับได้เนี่ยตอนที่กำลังยกหินจะปาอย่างเงี้ยเนี่ยคือ
ครับ
มันมีประเด็นทางข้อกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมครับแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่อยากให้ท่านวิจารณ์นิดหนึ่งแล้วกันฮะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อ่า ครับเอ่อในรายละเอียดนะครับ ตรงนี้เป็นความผิดอาญาแน่นอนนะครับ
โอ้โห
มีอัตราโทษจำคุกด้วยนะครับ
อาญา ครับ
การกระทำอย่างนี้เนี่ย ส่วนจะเป็นประเด็นในรายละเอียดในข้อกฎหมายยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราตัดไป เข้าฟังพักให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ พักนิดนึงนะครับฟังเพลงแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลย
ครับ
ในช่วงถัดไปว่า กรณีที่เกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ย มีข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องยังไงแล้วมีอัตราโทษยังไงนะครับจะได้เป็นอุทาหรณ์ไว้สำหรับสอนลูกหลานในอนาคตนะครับว่าการกระทำอย่างนี้มันไม่เหมาะสมนะครับและผิดกฎหมายด้วย
ครับ
ครับ
ครับผมอ่ะก็งั้นถ้างั้นช่วงนี้พักฟังเพลงก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยมาลงรายละเอียดกันในเรื่องของข้อกฎหมายแล้วกันครับว่าการกระทำของสองหนุ่มนี้มีความผิดอะไรบ้างนะครับผมอ่ะพักฟังเพลงสองเพลงครับข้าวไม่มีขายครับจากสอนเพชรสอนสุพรรณครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับสำหรับเพลงที่สองชื่อเพลงว่าเรือล่มในหนองนะครับโดยชายเมืองสิงห์ครับ
ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ